แต่ละต้นมีใบกี่ใบ ระหว่างที่เขาคิดอยู่นั้น เขาก็ยังคงหลงอยู่ในป่าเช่นเดิม สิ่งที่สำคัญคือการหาทางออกจากป่าแห่งสังสารวัฏไม่ใช่การนั่งสำรวจรายละเอียดของป่าที่เราหลงอยู่ ในคัมภีร์จุลมาลุงกยสูตร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมว่าคำถามเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ ไม่เกี่ยวข้องกับธรรม ไม่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ไม่นำไปสู่ความเบื่อหน่าย ไม่นำไปสู่ความคลายกิเลส ไม่นำไปสู่ความสงบ ไม่นำไปสู่ความรู้ยิ่ง ไม่นำไปสู่การตื่นรู้ ไม่นำไปสู่นิพพาน เพราะเหตุนี้ พระองค์จึงไม่ทรงอธิบาย แต่สิ่งที่พระองค์ทรงอธิบายคือ ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ และทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ เพราะสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับประโยชน์ เกี่ยวข้องกับธรรม เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์นำไปสู่ความเบื่อหน่าย นำไปสู่ความคลายกิเลส นำไปสู่ความสงบ นำไปสู่ความรู้ยิ่ง นำไปสู่การตื่นรู้ นำไปสู่นิพพาน ความเงียบของพระพุทธเจ้าในกรณีนี้ จึงไม่ใช่ความเงียบจากการไม่รู้ แต่เป็นความเงียบจากปัญญา เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเมตตา เป็นความเงียบที่ช่วยปกป้องเหล่าสาวก ไม่ให้หลงไปในเขาวงกตแห่งปรัชญาที่ไร้ประโยชน์ พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนคำตอบที่เรารู้ แต่วัดจากความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ